แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวสวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิมสำหรับแผนของเมื่อวานนะครับโซนที่ให้ไว้ก็จะมี supply นะฮะด้านบนนะตรงนี้นะครับแล้วก็ช่วงของ demand นะ สองพันเก้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะฮะในช่วงเช้านะครับกราฟก็เป็นโครงสร้างขึ้นไปเรื่อยนะฮะจนไปถึงช่วง supply นะตอนประมาณบ่ายสามนะครับตรงนี้ผมก็ได้ออเดอร์ sell ลงมานะครับระยะหนึ่งเลยนะตรงนี้นะครับแล้วก็ตอนช่วงค่ำนะครับกราฟราคาก็มา test เข้าโซน demand ชุดนี้นะครับผมได้แจ้งเตือนเข้าไปใน Telegram แล้วนะครับว่ากราฟเข้าโซนนะครับทั้งสองเลยนะทั้งโซน sell แล้วก็โซน buy เลยนะครับตรงนี้ก็จะเห็นการ confirm นะฮะในรูปแบบของแท่งเทียนกลืนกินนะครับชุดนี้แท่งเทียนกลืนกินแล้วตรงนี้ก็กลับลงมา retest นะแล้วขึ้นไปต่อนะฮะตรงนี้ก็จะใช้ confirm reject ก็ได้นะถ้าเราดู time frame ที่ใหญ่ขึ้นอีกนะตรงนี้ก็จะเป็น reject หางยาวเลยนะครับผมบอกว่าให้รอ confirm นะฮะ confirm ที่เราจะต้องดูก็คือเรื่องของการ reject ภายในโซนนะครับแล้วก็เรื่องของ engulfing นะครับแท่งเทียน confirm ก็คือแท่งเทียนกลืนกินนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะรูปแบบเผื่อใครไม่รู้นะนะประมาณนี้นะครับแท่งเทียนทางด้านขวานะครับปิดเนื้อเทียนสูงกว่าปลายไส้แท่งกลางนี้นะครับอันนี้ผมถือว่ากลืนกินนะรอ retest แล้ว buy นะครับหรือแท่งเทียนนี้ปิดเราเข้าเทรดได้เลยนะครับ เอส แอล ก็จะต้องอ่า เอส แอล จะต้องอยู่ใต้ low แบบนี้นะครับประมาณนี้เนาะอ่าหวังว่าทุกคนน่าจะได้ของกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าผมมีการแจ้งเตือนเข้าไปใน Telegram ก่อนก่อนที่จะเข้าเทรดนะครับก็เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะสำหรับชุดนี้นะครับถ้าเรามองภาพใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นว่ากราฟราคาเขาอ่ายัง sideway ออกข้างอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวตรงนี้ขอเคลียร์ก่อนนะฮะชุดนี้ก็ใช้ไปหมดละนะครับแล้วก็ยังเหลือชุด Demand นี้นะครับที่ผมยังรออยู่นะ อ่ายังรออยู่ ถ้าเขากลับลงมานะครับ อ่าเป้าหมายนะ ตรงนี้ถ้าเรามองว่ามันเป็น supply นะครับ โซนนี้เป็น supply อ่าชุดเนี้ยกราฟยังขึ้นไปไม่ถึง นะฮะกราฟยังขึ้นไปไม่ถึง เขาได้มีการสร้างสภาพคล่องไว้นะครับ อ่าอันนี้ผมมองว่าเป็น สภาพคล่องนะครับ liquidity นะ ประมาณนี้ อ่ารอโดนกวาดนะครับ ขึ้นไปใช้ supply ด้านบนก็เป็นได้นะฮะ range ของเขานะครับ อาจจะมองว่ากว้างนิดนึงนะเนี่ยถ้าผมมองเป็นโซน supply แบบนี้ โซนจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่ากราฟเข้ามาภายในโซนนี้นะ เราต้องดูการกลับตัวอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราเข้าเทรดที่โซนเลย stop loss เราจะกว้างนะครับ เข้าเข้าเทรดแบบนี้นะ ที่โซน ปึ๊บ เอส แอล บนเนี้ย มันจะกว้างนะครับ เอส แอล ถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดเลยนะฮะ ไม่คุ้มค่านะครับ หรือใครจะแบบ refi มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กลางโซนก็ได้นะครับ เอส แอล อยู่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าจุดนะครับ แต่ทางที่ดีสำหรับผมเวลาผมเทรดอ่ะผมจะต้องรอ confirm ใน time frame ที่เล็กนะครับ อย่างเช่น time frame ห้า นาทีแบบนี้นะครับ กราฟขึ้นมา เกิดการเสียโครงสร้างหรือมีแท่งเทียนกลับตัวแบบนี้นะฮะ เราจะสามารถเข้าเทรด ใน เอส แอล ที่ แคบลงนะครับ แบบนี้ เอส แอล เหนือ High หรือ เอส แอล เหนือโซนนะครับแบบนี้ เราจะสามารถคำนวณหลอตได้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะ เอส แอล เราแคบนะประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมรอโซนนี้นะ สองเก้าสามสอง นะเป็นโซน supply เปิด time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วลองตีโซนตามก็ได้นะครับ โซนนี้นะฮะมีความเป็นไปได้นะครับ ที่กราฟราคาเขาจะ ขึ้นไปต่อนะครับ แล้วกวาดสภาพคล่องชุดนี้แล้วไปลงที่โซนด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาลงมาโซนด้านล่างนะครับ ผมก็ยังรออยู่นะโซนนี้นะครับ รอมากวาด liquidity ที่ low นี้เพื่อมาใช้ demand โซนด้านล่างนะฮะก่อนที่จะขึ้นไปต่อ แบบนี้นะฮะอันนี้คือภาพของ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame ที่เล็กลงนะครับ ว่าเราจะเทรดยังไงได้บ้างนะครับ ในตอนเช้าสายๆนี้นะฮะ น่าจะต้องใช้เป็น time frame สิบห้า นาทีนะครับสำหรับ สิบห้า นาทีนะครับ ตรงเนี้ยเขายังเป็นโครงสร้างขึ้นนะครับ ล่าสุดนะ ถึงเขาจะยังไม่ได้ชนะ high เดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาอ่า internal เนี่ยเริ่มต้นเป็นโครงสร้างขึ้นแล้วนะครับของ time frame สิบห้า นาทีนะ โซนที่ผมรอก็คือโซนนี้นะ ถ้าเกิดว่าโซนนี้ยังไม่ถูกทำลายนะ ผมก็จะไม่มอง sell เลยนะฮะ นอกจากจะไป sell โซนด้านบนนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น demand นะ range demand กรอบราคานะครับจะอยู่ที่ สองเก้าสองศูนย์จุดสองห้า นะครับ ถึง สองเก้าหนึ่งห้าจุดแปดสาม นะครับ อ่า ลงมาก็ดูแสงกลับตัวนะครับ ภาพจะประมาณนี้นะฮะ อ่ะ มุมมองผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีโซนด้านล่างนะครับ โซนด้านล่างนี้ผมอาจจะ มองเป็นกรอบนี้นะฮะ ถ้ามันกว้างไปเราก็ต้อง refine ให้มันแคบลงนะครับ เก้าร้อย จุดนะฮะ ก็ลองดู time frame ห้านาทีนะครับ อ่ะ ห้านาทีก็จะได้ประมาณนี้ สองแปดเก้าเจ็ด ถึง สองเก้าศูนย์สี่ นะครับ อ่ะ ดูตัวเลขสีน้ำเงินนี้นะฮะ อ่า นี่คือโซนเฝ้าระวังสำหรับ time frame เล็กนะครับ เส้นแดงนะครับเป็น อ่า แนวต้านหลักๆ แนวรับหลักๆของ time frame ใหญ่นะฮะ ตรงนี้มันเป็นโซน demand นะครับ ที่ส่งราคาขึ้นไปได้ทำ high ได้นะฮะ ถ้าเบรกชุดนี้ได้นะครับ break demand นี้ได้เป้าหมายที่เขาจะไปนะ ผมก็มองว่าเขามีโอกาสนะครับ ที่จะลงมาใช้โซนด้านล่างนะครับ แล้วมี pattern กลับตัวให้เราได้เห็นบ้างนะครับ โซนนี้นะ ถ้าเบรกได้นะโซนนี้ แต่เบื้องต้นเนี่ยโฟกัสที่โซนนี้ก่อนลงมาแล้วดูสัญญาณกลับตัวที่โซนนี้ก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกเนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมแคปภาพนี้แล้วก็ไปอัปเดตไว้ให้ที่กลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับแผนเทรดในวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนที่น่าสนใจตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram อีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับ จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ